ว่าไป
แม่นเลยค่ะหัวอะไร
เยี่ยมเยี่ยมมา เรื่องที่แล้วเรื่องนั้นเหรอเรื่องด็อปเปอร์ใช่ไหม เรื่องรถวูดวูดเออเออเอออะโอเค
แม่ด็อกเตอร์
<coughs> ด็อปเปอร์แล้วก็เราทำไฟฟ้าสถิตเราก็ไปกินข้าวเที่ยงกันใช่ไหม
ค่ะ
โอเคนะครับอ่ะ เดี๋ยว <coughs> ถ้างั้น เขียนไปด้วยฟังครูอธิบายไปด้วย เนาะ
บนนี้เหรอคะ
นะครับครับใช่ใช่ใช่เป็นเรื่องใหม่เรื่องด็อปเปอร์เอ้ยไม่ใช่เรื่องด็อปเปอร์เรื่อง แรงระหว่างคูลอม <coughs> อ่ะ แรงนี้นะครับเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนนะครับคือเรื่อง แรงระหว่างคูลอมเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลายหลายๆอย่างมารวมกันนะครับแต่อันนึงที่แรงคูลอมเนี่ยสร้างคุณประโยชน์แก่พวกเรา นะครับก็คือ มันชื่อเรื่องว่าหยดน้ำมันของมิลลิแกน <coughs> ไอ้มิลลิแกนเนี่ยเป็นคนหา ประจุของ ไม่ใช่ประจุสิหามวลของอิเล็กตรอน ในวิชาเคมีที่พวกแกเรียนกันนั่นแหละ นะครับในวิชาเคมีที่พวกเราเรียนกันก็พวกเราจะได้เรียนเรื่องการหาน้ำหนักอะไรประมาณนี้หยดน้ำมันของมิลลิแกนเดี๋ยวเราจะได้เรียน มันจะเป็นเรื่องถัดไปก็จะเป็นเรื่องสนามไฟฟ้าแล้วก็เรื่องความต่างศักย์แล้วก็เรื่องตัวเก็บประจุอะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้น keyword เรื่องนี้ก็ต่อไปเป็นเรื่องไฟฟ้าแรงหน่วยของนิวตันมันเป็นอะไร เรื่องนี่ไงซิกมาอุ้ย ซิกมา F เท่ากับ ma อ่ะ มันก็คือกฎของไอ้ นิวตันเนาะ เพราะฉะนั้นหน่วยของแรงอ่ะทุกอัน ในโลกใบนี้เลยนะหน่วยมันจะเป็นนิวตัน นะครับเพราะฉะนั้นหน่วยของแรงไม่ว่าจะเป็นแรงอะไรอ่ะ แรงนิวตันแรงประจุแรงอะไรมากมายก่ายกองอ่ะหน่วยเป็นนิวตัน นะครับเพราะฉะนั้นคราวนี้พอหน่วยเป็นนิวตันแล้วถ้าเราจำได้พวกนี้มันเป็นปริมาณเวกเตอร์ ปริมาณเวกเตอร์อะไรก็ตามที่เป็นบวกลบเนี่ย ไม่ได้บอกคุณค่าของมัน นะครับ จำไว้นะในฟิสิกส์อะไรที่มันเป็นบวกลบ <coughs> ไม่เคยบอกคุณค่ามันสักทีอะไรที่เป็นบวกลบหน้าที่คือบอกว่าทิศทางมันไปทางไหน นะครับเหมือนกราฟ ชอบกำหนดกูชอบกำหนดอะไรเป็น เพื่อคณิตศาสตร์อะเวลาเราเรียนคณิตศาสตร์เราจะได้ง่ายด้วย อะไรก็ตาม <coughs> อะไรก็ตามที่ไปด้านนี้จะเป็นบวก อะไรก็ตามที่ขึ้นด้านบนก็จะเป็นบวกเห็นไหมลงพื้นดินเนี่ยเป็นลบอันนี้ก็จะเป็นลบ นะครับทุกอย่างกำหนดตามกราฟชีวิตเราจะง่ายขึ้นเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่พวกเราจะได้เรียนคราวนี้ในห้องสอบเหมือนเดิมอันนี้ครูมีให้ อันนี้ครูมีให้ค่า k ครูมีให้ ค่า K ครูมีให้ นะครับครูมีให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นแต่พวกเราต้องเข้าใจด้วยนะว่า Q1 Q2 คืออะไรคราวนี้เรื่องนี้ แรงระหว่างประจุและกฎของคูลอมเนี่ยก็คือเอาประจุเนี่ย มาอยู่ใกล้กันซึ่งพวกเราเคยเล่นอยู่แล้วตอนเด็กๆพวกเราเคยเล่นไอ้แม่เหล็กอยู่แล้ว ใช่ไหมพวกเราแม่เหล็กมันจะ ขั้วที่มันต่างกันมันจะดูดกันแล้วพวกเราเป็นโรคจิตไหมว่ากูพยายามเอาขั้วที่มันผลักกันน่ะ ถ้ามันขั้วมันเหมือนกันมันจะผลักกันใช่ไหม ไม่รู้ว่าแกเป็นโรคจิตเหมือนครูไหมครูพยายามเอาขั้วที่มันเหมือนกันอ่ะกูอยากให้มึงชิดกันให้ได้อ่ะ แล้วก็ปล่อยแล้วมันก็จะดูดกันอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูกำลังจะสื่อก็คือว่าอะไร ที่ มีขั้วเหมือนกันน่ะ มันจะเกิดแรงเขาเรียกว่าแรงผลักใช่อะไรที่ขั้วต่างกันเหมือนด้านล่างสุดก็จะเป็นแรงดูดกัน นะครับโอเคเนาะอ้าวคราวนี้นี่ใบงานครูมาให้พวกเราลองทำ คราวนี้ไอ้ตัวที่มันเป็นลูกศรน่ะคือตัวที่เราสนใจ นะครับก็คือว่า เราสนใจตัวนี้คราวนี้คำถามของครูคือว่าไอ้ A มาทำกับ B อ่ะ ไอ้ B จะได้รับแรงผลักหรือแรงดูดF ของ A ผลักนะครับต่อมา ไอ้ B ถ้าแกเป็นตัว B ไอ้ตัวประจุ B boy อ่ะ ชีวิตแกจะไปทางไหนบัดนี้ ทางลบ ติดยาสูบยาโฟคิงไม่ใช่ ไปทางซ้ายหรือทางขวามึงจะเป็นบวกกับลบอะไร แกลองเอา A ทำกับ B ไอ้ B จะชีวิตมันจะไปทางไหน ประตูหรือหน้าต่าง
ประตูครับประตูครับ
A ทำกับ B ประตูหรือหน้าต่าง ประตูไอ้นี่ว่าประตู หรือว่าหน้าต่างประตูหรือหน้าต่าง เยี่ยมทุกคนลุมมันบอกว่าเป็นประตูคนเดียวถูกต้องไปทางหน้าต่างดิเพราะ A มันจะผลัก B ใช่ไหมล่ะ แล้ว C ทำกับ B ล่ะประตูหรือหน้าต่าง เยี่ยม นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ C เนี่ยจะมาผลักเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะเหมือนชักเขยอเนาะนะครับประมาณแบบว่า A อ่ะก็ มึงเอาไป EC ก็บอกว่าไม่มึงนั่นแหละเอาไปนะต่างคนต่างผลักกันนะครับอ่ะ ต่อมา ภาพนี้ล่ะ สนใจ A นะสนใจ A นะ B ทำกับ A ไอ้ B จะพยายามดึง A มาหามันหรือว่าผลักให้มันใส่หัวไป ดึงมาหาถูกต้อง FA จะ ดูด C ล่ะ ดึงเข้ามาหาหรือใส่หัวไป C นะ C นะพูดถึง C นะ C ไปทำกับ A ใส่หัวไปเพราะเป็นบวกไง บวกกับบวกแต่เส้นมันเนี่ยอาจจะสั้นหน่อย เพราะ อำนาจมันอะมันอยู่ไกล ถูกไหมอำนาจที่มันส่งไปหาน่ะมันไกลอะฉันอยู่ไกลเส้นอาจจะสั้นหน่อยซึ่ง F ของ C เป็น F ผลัก แค่นี้นี่ก็คือการบอกประจุบวกลบหน้าที่ของประจุบวกลบคือบอกแค่นี้คราวนี้นิดนึง คราวนี้ กฎของเราคือซิกมา F เนาะ ซิกมา F เท่ากับ0หรือซิกมา F เท่ากับ ma เนี่ย การรวมแรงแก ถ้า FA กับ FC เนี่ย มันเป็นแบบนี้เวลาเรารวมแรงเนี่ยเราเอามาบวกกันหรือเราเอามาหักล้างกัน หักล้างเนาะเพราะมันไปคนละทาง อันนี้ก็ไปคนละทางหักล้างเหมือนกันนะครับเนาะโอเคอ่ะ เอาไปลองเติมดูสินะครับว่า ไปลองเติมดูหน่อยว่า FA ผลักหรือดูดเป็นยังไง นะครับ
ทะเลให้ตามคนละ
ทำเองลองทำเองดูสิ
ต้องขีดมันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ขีดให้หน่อยว่าไอ้ตัวที่เราสนใจอะว่ามันโดนผลักหรือโดนดูดโดยตัว
เขียนไหมคะว่าโดน F
ใช่ใช่เขียนให้กูหน่อยเช่น เขียนให้หน่อยว่าแบบไอ้ตัว B ที่เราสนใจน่ะโดน A ผลักหรือโดน A ดูด ใช่ไหมล่ะเหมือนภาพนี้มันโดน A ผลัก อะไรประมาณนี้
เนี่ยอย่าพาเพชร
<laughs> เพื่อนเขาทำก็เป็นเรื่องดีเลยโอ้หายเขาสื่อไอ้สูนี่